ตัว KBank นะคะ KBank เนี่ยเป็นเคสที่เข้าเงื่อนไขครบแล้วก็เบรกขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้อยู่ในอาณาเขตของตัว wave ที่เป็น wave 3นะคะกำลังจะไปถึงเป้า
ครับ
Fibo ที่ 161.8 แล้วนะคะ แนว Fibo ที่ 161.8 จะอยู่ที่ 203 ค่ะ
อืม
อันนี้ KBank ไม่ทัน รอดูไปนะคะ
แล้วก็
KTB
KTB ครับ
ตัว KTB นะคะ
อันนี้ก็
KTB เนี่ยก็ขึ้นไปทำในส่วนของตัว
โอ้
wave ที่เป็น wave 3แล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ขึ้นไปทะลุแนว
ครับ
Fibo ที่ 161.8 นะคะ ตอนนี้เป้าหมายของการขึ้นไปแนว Fibo ที่ 261.8 เนี่ยจะอยู่ที่ 31.75 นะคะ ตอนนี้ก็รอในส่วนของแนว Fibo 261.8 ค่ะ
ครับ
ค่ะ TTB ล่ะคะ
TTB นะคะ TTB เนี่ยจะมีลักษณะของการเทรดเนี่ยที่มีความแตกต่างจากตัวอื่นของกลุ่มแบงค์นะคะ เพราะว่าตัว TTB เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะการเทรดในรูปแบบที่เป็น Channel Trade นะคะ ก็คือ แตะขอบบนขอบล่างนะคะ TTB เนี่ยเมื่อวานนะคะเราก็จะเห็นว่าเบรกในส่วนของ 202 ขึ้นไปได้นะคะ เราก็จะมี ในส่วนของ 202.04 นะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ ถ้าเบรกขึ้นไปได้ทะลุผ่านตรงหนึ่งนี้เราก็จะมองเป็นลักษณะของการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave 3ในระดับ Time Frame Month เหมือนกันสำหรับภาพของตัว TTB ค่ะ
ค่ะ